สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของกระแสการเอาอาวุธไปไว้ในอวกาศกันดีกว่าครับ การที่จะติดอาวุธเอาไว้ที่ดาวเทียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจรวด หรือว่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าจะเป็นอาวุธอื่นๆ เช่นอาวุธเลเซอร์ ตรงนี้เองเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นไอเดียที่หลายๆคนมองว่ามันจะเป็นอนาคตของการสงครามครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย เพราะว่าการจะเอาอาวุธไปอยู่ในอวกาศเนี่ยนะครับผมอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำแล้วมันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ถ้าเทียบกับอาวุธในปัจจุบันที่มนุษย์เราเนี่ยมีอยู่แล้วเลยอ่ะเรามาดูกันไปทีละสาเหตุดีกว่า การที่เราจะติดอาวุธในดาวเทียมเนี่ยนะครับผมดาวเทียมมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับเท่ากับว่าเราไม่สามารถที่จะมีดาวเทียมที่จะยิงค้างลงมาตำแหน่งเดิมได้ ถ้าเราจะยิงค้างตำแหน่งเดิมเนี่ยนั่นแปลว่าดาวเทียมมันต้องหมุนตัวปืนได้ถูกไหมแล้วยิงบีมลงมาเหมือนในหนังได้อะแต่ปัญหาที่สำคัญก็คือองศาที่มันหมุนเนี่ยมันมีจำกัดครับแป๊บเดียวเนี่ยดาวเทียมมันก็บินลัดขอบฟ้าไปแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว เพราะฉะนั้นเองอ่ะอาวุธที่ยิงเป็นลำแสงลงมาเหมือนในหนังอ่ะยิงค้างนานๆเลยอ่ะของจริงมันทำแบบนั้นไม่ได้ครับมันอาจจะยิงตู้มมาได้เป็นแสงเดียวเหมือนเลเซอร์จึกเดียวถึงแบบนั้นนะครับผมยังพอทำได้แต่มันก็ไม่ practical อยู่ดี สู้ไปแบบใช้อาวุธอื่นๆนะคุ้มกว่าเยอะเลย แล้วในกรณีของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยที่จะยิงจากอวกาศอ่ะมันก็เป็นเหมือนการเพิ่ม option การยิงให้เพราะณปัจจุบันนะ option การยิงนิวเคลียร์เนี่ยเขาเรียกกันว่า nuclear triad นะครับผมก็คือยิงจากทั้งอากาศเนี่ยเครื่องบินยิงจากเครื่องบินได้ ยิงจากทางน้ำก็คือยิงจากทางฝั่งของเรือดำน้ำนิวเคลียร์หรือว่าจะยิงจากฐานยิงยิงจากบกเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วการยิงในปัจจุบันเนี้ยไอการยิงนิวเคลียร์ข้ามทวีปอะ Intercontinental Ballistic Missile เนี่ยนะครับก็คือยิงขึ้นไปบนอวกาศอะแล้วก็ให้แรงโน้มถ่วงโลกอะมันพามันไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นความเร็วอะมันก็ไม่ได้แตกต่างกับการยิงจากอวกาศลงมาเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถยิงไปได้ทั่วทุกที่บนโลกเนี่ยภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงด้วยซ้ำเรียกว่าภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีด้วยซ้ำก็สามารถส่งระเบิดที่ทำลายเมืองทั้งเมืองอะไปได้ทุกเมืองบนโลกแล้ว และณปัจจุบันนี้เองอ่ะก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาอย่าง hypersonic missile อย่างเงี้ยนะครับผมก็รุนแรงแล้วก็อันตรายเป็นอย่างมาก อันตรายยิ่งกว่าการจะไปส่งนิวเคลียร์อยู่ข้างบนดาวเทียมอีก แล้วก็การส่งที่จะแบบเป็นดาวเทียมติดอาวุธขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลเสียกับแค่ศัตรูของเราอย่างเดียวนะ มันเป็นผลเสียต่อตัวของเราด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราส่งดาวเทียมขึ้นไปเนี่ยศัตรูก็คงอยากจะทำลายดาวเทียมของเรา หรือไม่มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ ในวงโคจรของดาวเทียมเองเนี่ยมันก็มีขยะอวกาศอยู่จำนวนมากมาย แล้วขยะอวกาศเหล่านั้นน่ะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกว่า สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเศษขยะเล็กๆเนี่ยนะครับผมชนเข้าทีอ่ะไอ้ดาวเทียมที่ติดอาวุธของเราก็อาจจะพังได้ แล้วถ้ามันพังเนี่ยนะครับผมปัญหามันหนักกว่านั้นอีก ไม่ว่าจะพังจากการถูกเศษขยะ หรือว่าถูกศัตรูโจมตีทำลายไปก่อนที่มันจะได้ยิงก็ตามเนี่ย พอดาวเทียมตรงนั้นถูกทำลายอ่ะมันไม่ได้ตกลงมาที่โลกแต่ไอเศษของอาวุธเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะโคจรเพิ่มกลายเป็นขยะบนอวกาศเพิ่มมาอีกนะครับและทีเนี้ยพอมันกลายเป็นขยะบนอวกาศอ่ะมันไม่ได้เป็นดาบที่เอาไว้ทำร้ายศัตรูแล้วแต่มันทำร้ายทุกฝ่ายนะครับผมทำร้ายทั้งฝ่ายตัวเองด้วยทำร้ายทั้งฝ่ายศัตรูด้วยแล้วก็ทำร้ายโลกทั้งใบด้วยเพราะยิ่งบนวงโคจรของโลกมีขยะเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็เหมือนกลายเป็นกรงขังพวกเราเอาไว้นั่นเองขยะที่เคลื่อนที่เร็วมากกว่า สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะแล้วพอมันเคลื่อนที่เร็วไปชนดาวเทียมถูกไหมมันยิ่งเป็นเหมือน domino effect เพราะว่าชนอันนึงแตกไออันที่แตกอ่ะก็โคจรไปชนอันอื่นต่อมันก็แตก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 กันไปเรื่อยๆตอนนี้มันยังไม่ได้แตกขนาดที่ว่าเราจะแบบบินขึ้นไปไม่ได้เลยตอนนี้เรายังบินขึ้นไปได้อยู่ถูกไหมแต่ถามว่าตอนนี้มีขยะโคจรอยู่รอบโลกเยอะไหมก็มีอยู่จำนวนหนึ่งเลยครับและยิ่งในอนาคตเนี่ยยิ่งมีการทดสอบเกี่ยวกับอวกาศมากขึ้นน่ะก็น่าจะต้องมีการมากำกับดูแลเรื่องตรงนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยภายในช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับมันจะเกิดเป็นเหมือนขยะอวกาศอะคอยโคจรรอบโลกอยู่อย่างนี้นี่แหละเขาก็ยกตัวอย่างกันมานะครับผมว่าการที่เราจะเอาอาวุธไปติดบนอวกาศแล้วยิงโจมตีลงมามันก่อเกิดผลเสียมากกว่าผลดีอารมณ์เหมือนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะสู้กันในสนามเพลาะยิงกันไม่โดนงั้นเราใช้แก๊สดีกว่านะครับผมมัสตาร์ดแก๊สคลอรีนอะไรแบบนี้เนี่ยเอาไปโจมตีศัตรูปรากฏว่าโจมตีไปไม่ได้โดนแค่ศัตรูไงโดนเราด้วยลมพัดมาลมเปลี่ยนทิศฝ่ายตัวเองก็โดนด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันครับจะไปโจมตีศัตรูเนี่ยถ้าเกิดดาวเทียมแตกขึ้นมาชนไปปุ๊บไม่ได้โดนแค่ศัตรูละโดนการจะส่งดาวเทียมอันต่อไปของเราด้วยนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นข้อเสียมากๆเลยของอาวุธที่จะเอาไปติดตั้งในอวกาศนะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะมันยังมีอีกหลายอย่างเลยแหละที่อาจจะเป็นข้อที่เราต้องกังวลแต่เรายังไม่ได้นึกถึงมันออกมาได้นะครับผมมันอาจจะมี technical detail อะไรแบบนี้อยู่อีกมากมายเลยนะเดี๋ยวคงต้องไปดูแบบเจาะละเอียดกันอีกทีนึงแต่ตรงนี้ถ้าจากข้อมูลเร็วๆเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละนั่นก็คืออันตรายแล้วก็ผลเสียที่จะก่อเกิดกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีมากกว่าผลดีนะครับผมผลดีมีไหมก็อาจจะมีแหละแต่มันก็ยิ่งเป็นการเพิ่มการทำลายล้างเข้าไปใหญ่อะถ้ามองให้เห็นสำหรับผมเองอะผลดีข้อเดียวของมันก็คือเพิ่มวิธีการยิงนิวเคลียร์ได้เฉยๆจากตอนแรกมีอยู่สามวิธีถูกไหมมีทางบกทางอากาศทางน้ำอันนี้ก็เพิ่มทางอวกาศไปด้วยอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับผมรวมแล้วเนี่ยก็จากสามจุดเป็น triad เนาะก็เป็นสี่จุดขึ้นมาแทนเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์เดียวที่ผมเห็นของมันแล้วล่ะอย่างอื่นก็ไม่ได้เห็นประโยชน์อะไรของมันนะครับถ้าผู้ชมมองว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ